สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้พบกับคุณครูตั๊กคุณครูการศิรีอุดมศิลป์อีกครั้งกับรายวิชาภาษาไทยทหนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งอีกครั้งนะคะวันนี้เรามาในเรื่องของประโยคค่ะเราไปดูความหมายของประโยคกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆประโยคคือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นเพื่อแสดงความคิด นะคะหรือเรื่องราวที่สมบูรณ์ซึ่งเริ่มแรกจะต้องประกอบด้วยประธานและคำกริยาและประโยคยังมีหน้าที่เพื่อใช้สื่อสารความหมายให้สมบูรณ์หรือเราสามารถนำประโยคหลายๆประโยคมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวได้ค่ะ เรามาดูโครงสร้างของประโยคกันเลยดีกว่าค่ะประโยคจะมีความสมบูรณ์ได้จะต้องประกอบด้วยสองส่วนสำคัญนะคะส่วนแรกคือภาคประธานและส่วนที่สองคือภาคแสดงค่ะ ภาคประธานหมายถึงส่วนสำคัญของข้อความ นะคะเป็นผู้กระทำนั่นเองนะคะส่วนภาคแสดงนะคะหมายถึงส่วนที่แสดงกริยาอาการหรือความเป็นไปของ ภาคประธานนะคะ ประโยคนะคะมีหลายรูปแบบประโยคแรกเลยนะคะประโยคบอกเล่านะคะประโยคบอกเล่าเป็นประโยคที่บอกว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเป็นการเล่าให้ฟังค่ะเด็กๆเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ เช่นฉันชอบรับประทานผัก ก็บอกให้ฟังว่าฉันชอบรับประทานผักแบบนี้นะคะคือบอกเล่านั่นเองค่ะ ประโยคปฏิเสธค่ะเป็นประโยคที่มีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในประโยคยกตัวอย่างเช่นฉันไม่ชอบรับประทานผัก เราก็เอาประโยคบอกเล่ามาเติมคำว่าไม่ นะคะก็จะกลายเป็นประโยคปฏิเสธทันทีเลยค่ะต่อไปประโยคขอร้องค่ะมีคำว่าโปรดกรุณาช่วยอยู่ในประโยคด้วยยกตัวอย่างเช่น ช่วยหยิบแจกันให้ครูหน่อยนะคะครูขอร้องให้เด็กช่วยคุณครูนะคะต่อไป กรุณาอ่านหนังสือเงียบๆเป็นการขอร้องว่า กรุณานะคะเป็นการขอร้องประโยคแสดงความต้องการค่ะ มีคำว่าอยากต้องการขออยู่ในประโยค ยกตัวอย่างเช่นดิฉันขอให้คุณช่วยเหลืองานนี้หรือ ฉันอยากไปว่ายน้ำเห็นไหมคะมีคำว่าขอและคำว่าอยาก เราไปดูตัวอย่างประโยคคำถามนะคะ มีคำว่าอะไรทำไมที่ไหนเหตุใดเพราะอะไรอย่างไรหรือไม่ ไหมอยู่ในประโยค นะคะ ตัวอย่างประโยคคำถามเช่นก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมเห็นไหมคะเป็นคำถามไม่ต้องมีเครื่องหมายคำถามก็ได้ก็รู้ว่านี่คือประโยคคำถามนะคะ ทำไมทำอย่างนี้คะ หมายความว่าต้องการคำตอบใช่ไหมคะประโยคคำถามก็ต้องการคำตอบเวลาตอบก็ใช้ประโยคบอกเล่าในการตอบค่ะ ประโยคคำสั่งมีคำว่าอย่าจงห้ามอยู่ในประโยคเช่นห้ามนั่ง อย่าลืมตา นะคะสั่งว่าอย่าลืมตา จงเก็บของบนโต๊ะให้หมดเห็นไหมคะนี่คือลักษณะของประโยคคำสั่ง เมื่อเราเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะเราก็ลองมาทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้กันค่ะโดยในชั่วโมงที่สิบเจ็ดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกแต่งประโยคบอกเล่าจากคำที่กำหนดให้นะคะ มีคำว่าไก่แจ้ นะคะมีคำว่าหนูมีคำว่าสีเทียนมีคำว่าเหยือกมีคำว่าตะกร้าให้เด็กๆนำคำแต่ละคำนะคะแต่งเป็นประโยคบอกเล่าทำลงในสมุดนะคะและ ในชั่วโมงที่สิบแปดของวิชาภาษาไทยสำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเอาประโยคบอกเล่า นะคะจากชั่วโมงที่สิบเจ็ดนะคะมาเติมคำที่แสดง ความปฏิเสธลงไป ประโยคปฏิเสธมีคำว่าอะไรบ้างคะไม่ใช่ไหมคะให้นักเรียนเอา ประโยคบอกเล่าในชั่วโมงที่สิบเจ็ดนะคะมาทำให้เป็นประโยคปฏิเสธทำลงในสมุดเหมือนกันค่ะ และสำหรับชั่วโมงที่สิบเก้านะคะ ให้นักเรียนนะคะฝึกเขียนประโยคขอร้องประโยคแสดงความต้องการประโยคคำถามประโยคคำสั่งแค่อย่างละหนึ่งประโยคค่ะลงในสมุดเหมือนกัน นะคะแค่นี้เองยากไหมคะถ้าเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจนะคะย้อนกลับไปดูคลิป แล้วค่อยกลับมาทำใหม่อีกครั้งสำหรับ วิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูก็ฝากเด็กๆไว้นะคะ เป็นชั่วโมงสุดท้าย เป็นคลิปสุดท้าย แต่ว่ามี สาม ชั่วโมงของการเรียน หลังจากนั้นก็จะเป็นการทดสอบวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งคุณครูแทรกไปในแบบฝึกหัด on hand แล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า ในชั่วโมงปกติ สวัสดีค่ะ